และวันนี้อยู่กับพวกเรา อย่ามาสอน Reaction
มาเปิดแบบนี้อีกแล้ว แสดงว่าเราจะต้องมากับคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับ
The Mask Singer นักร้องเสียงแหบอ้าวไม่ใช่เหรอครับคุณแม่
ว้าย
ไม่ใช่ ก็จะมาเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับซิงเกิลใหม่
เห็นไหมล่ะ
เพลงใหม่ๆ
เออ
การร้องการเต้นใหม่ๆ
ถูกต้อง
คือสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเราแวะไป K-pop มาแล้ว
ใช่
สัปดาห์นี้กลับมาที่ T-pop บ้าง
ถูก
ซึ่งเป็น
ถูก
วิ
T-pop อุ๊ย
แล้วเรามีสี่คนมันคล้ายๆกับชื่อของวงเขาไหม
ขา
ว้า
เฮ้ย
ย
อ้าวคล้ายมาก
ไม่ แล้วความเป็น T-pop อันเนี้ย
เออ
ออกเพลงอีกแล้ว
ถูก
ตลอดเขามาได้
เหมือนแบบ
ไม่
เสมอ
แป๊บนึงนะ
เคยหยุด
คือรู้สึกว่า
ออกเพลงตลอดเวลา
เหมือนเพิ่ง react เพลงไปสักสองสามเพลง เอ้ามาอีกแล้วอีดอก
ใช่
ซึ่งถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบคือเป็นทวายสาขาเมืองไทย
เออ yes คือชอบมา
ถูกแต่เป็น
ออกออกเพลงทุกไตรมาส
มาบ่อย
แต่เป็นทไวในช่วง สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะคะ
เออ
เออ
ช่วงนี้ไม่มี
feel แบบ enjoy
ช่วงนี้
แล้ว
เฮฮานะคะ
ไม่ออกแล้ว
เพราะวันนี้เรามากับ โฟร์อีฟ
For Eve
ค่ะซึ่งมากับนี่ด้วย โฟร์ โฟร์ไอ
โฟโฟ
For King
โฟร์เทย
โฟ
For เธอเหรอ
โฟร์เทยไอมาสี่คนนะคะเทยมาสี่คน
For Eve กับ อืม
เพลงใหม่
กลับเป็นเพลงใหม่ซึ่งก็อย่างที่บอกว่า
ถูกต้อง
<laughs> comeback บ่อยม
ใช่
เป็นซิงเกิลใช่ไหม
าก ใช่เป็นซิงเกิล
ซึ่งรอบนี้เนี่ยมาในชื่อเพลงที่มีความโอ้โห เป็นสายฝอมากๆเลยนะ
ถูกต้อง เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษเลย
ซึ่งชื่อเพลงคือ Situationship
ว้าว
ฉันเออ
เป็นการรวมกันเหรอสองของสองคำ
เป็นคำว่า situation คำว่า
ไม่รู้
ship
สถานการณ์กับคำว่า ship ที่ว่าความสัมพันธ์
หรือเป็นความสัมพันธ์ตามสถานการณ์แบบ
อืม
อุ๊ย
ว่า
ไม่ดู
ตอนนี้อ่ะอย่างตอนนี้เป็นเพื่อนอยู่นอกห้อง
ก็เป็น
เออ
อาจจะเป็นศัตอาจจะเป็น
friendship
อืม เอ
ศัตรูอย่างเงี้ยก็ได้
อ เป็น feel เป็น feel ว่าเปลี่ยนไปตาม
เออ
เอ
สถานการณ์ เอ้ย
เออ น่าสนใ
อ
เราชอบวิเคราะห์มากนะคะ
จ
อ่ะ งั้นมันดูเลยไหมเพราะว่าเขาปล่อยสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ กับ โฟร์ อีฟ Situationship เนาะ
ใช่แต่มีคน
เพราะว่าตอนนี้ฮันน่านั่งรอจนร้อนหมด
นั่งรอจึ้งๆ
ใช่นั่งรอแล้วคือผม
แล้ว
อยู่แล้ว
ทองรอแล้ว แล้วก็ผมทองมาสู้นะคะ
ถูก
วันนี้มา
ใช
ต้อง
่
มาเริ่มเลยดีกว่านะคะ กับ เอ็ม วี ของ โฟร์ อีฟ ค่ะ Situationship จ้า
ไปดูกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วไป
go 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 ไปชมกันเลยค่ะ
นี่คือบางกอกนะคะ บางกอก
วิ situationship
แต่ว่าเสาอีแดงๆอันเนี้ยหรือว่าข้างหลังคือ
โอสีอะ
ซี จี วะ
เหมือนจะเป็นซีจีเอามาอุ๊ย
อาจจะเป็นการ
อุ๊ย
อุ้ยซีฟิป
ภาพเมื่อกี้สวยมาก
ญี่ปุ่นปะวะ
เหมือนเกาหลีเลย
ภาพเมื่อเออ
ไม่ใช่ไทยแล้วแหละอันเนี้ย
ฉันว่าไม่โอ้ยญี่ปุ่น
อันเมื่อกี้
ฉันว่าถ่าย
ญี่ปุ่นปะ
ญี่ปุ่นไหมหรือฮ่องกง
ญี่ปุ่น
อุ๊ย
เฮ้ย
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เลิศเกินอะ
เพลงดู
สายฝอมาก
เออญี่ปุ่น
เลิศ
ญี่ปุ่น
เพลงเลยเพลงโฆษณามาก
โอ้โห transition
ทำไมกล้องอะไรทำไมสวยจังวะน่ะ ดีมาก
และเกรดสีอะไรสวยงาม
โอ้
อุ้ยผมผม
โห โอ้โหตรอกไดอากอนน่ะ
มึงเข็มกลัด
เลิศ
ไอ้น้องฝ้ายนะเจ้าคนเมืองบ้านเฮา
ถูกต้อง
ว้าย
โอ้พี่ไม้
เพลงน่ารักนะ
โอ้ย
เลิศ
อุ้ยเลิศ
โอ้ทำไมเลิศจัง
มัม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 โอ้ยไอ้ฝ้ายเลิศเกิน เฮ้ยยายพานเลย
ผ่านผ่าน
เขาอย่างนี้อยู่แล้วค่ะตลอด
อุ้ยเพลงน่ารัก
ดนตรีดีจังเลย
มันลุ้งจริงป่าวะหรือว่าเขามาใส่เพิ่มวะ
เขามาใส่เพิ่มโอ้โหผม
โอ้โห
เต้นแข่งกันเลย
อุ้ยสวยอ่ะ
ดีจัง mood and tone อ่ะ
ดีมาก
โอ
อู้
้
โหญี่ปุ่นมาก
ฉันว่าแกทำทรงนี้ได้
ได้เลยดิฉันชอบรวบตึงอยู่แล้ว
อาย
สวยขึ้นมาก โห
อุ้ยอุ้ยสวยสวย
โอ้ยภาพสวยมากไลกี้เปล่าเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ feel
อุ้ย
เออเออน่ารักนะน่า
เนาะ feel เดียวกันเนาะ
น่ารักมาก
รักนะอุ้ยน่ารักมาก
มันมันมัน วายทู
โอ้ย
เค ป่ะวะ หรือ
โอ้โ
มันหลายอย่างแล้วตอนเนี้ย
หรือหรือมันมันมันไม่ใช่
ห
วาย ทู เค วะ
แฟชั่นดีมากมันมีความเออฮารุจูกุ
มันฮาจูกุฮาราจูกุอยู่นะ
เออ
โอ
โอ
I
้
้
don't know
ฉันว่าฉันเดาคนตัด เอ็ม วี ออก มันชอบอยู่ใน TikTok ที่ชีชอบทำ situation คนที่ตัดให้พิกซี่บ่อย
อ่ะถูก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  ถูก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 อันนี้คือแฟลร์
อืม
โหมันกราฟงกราฟิกมาเต็มเลยเนาะ
ใช่ไหมมันวืบไปข้างหลังเมื่อกี้
ๆเนี่ยใช่มันเป็น signature เขาอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเพลงดีมาก
คุณแม่ฉันฉันไม่เคยเห็นงานแบบนี้ของของวงไทยเลยอ่ะ
เนาะ ใช่ไหม
สีเสืออะไรมันดีไปหมดเลยเนาะ
My God
เออ
เดีย
แต่ละคุณแม่
ว้าย
ว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเลิศ
อุ้ยเพื่อนหาย
ชอบชอบชอบซีนนี้ ชอบซีนที่อยู่บ้านเมื่อกี้
อุ๊ย
costume ดีด้วยนะ
ฉันชอบรถไฟฟ้าเมื่อกี้
อุ้ย
Situation
Situationship
เบรกได้ไหมเบรกได้ไหมสักหน่อยไป
จบแล้วหรือเปล่า
ต้องมีท่อนฮุก
แล้วก็จะบูมเพลงนี
ยั่ง
อุ้ยแล้ว ชุดท่า
I don't know you tell me ใช่ไหม
เต้นน่ะ
อืม
คือยังไงวะ อันนี้ setting ป่ะแล้วว่าโหลดจริง
ฉันว่าโลจริงแต่ว่าน่าจะแอบเซต
เลิศชอบความแบบ หันหน้าเต้นด้วยกันนะ
โอ้ยความมุมกล้องช่วยได้เยอะเลยอ่ะ
Situationship น่ารักมากเลยเนาะ
โอ้ยเพิ่มเข้า playlist เท่านั้นเพิ่มละอีดอกเพลงดีอ่ะ
แต่ละคน mood ไม่เหมือนกันเลยเนาะ
โอ้โห้
โอ
ดี
โ
ว้ายอันนี้ก็
มาก
ห
อันนี้น่ารักมาก
สวย
ดีมาก
end credit สวย
แก
ดีมากเลยอ่ะ
วันนี้เราไอ้นี่เนาะวันนี้เราแบบว่าญี่ปุ่น
fulfill
all day เนาะ
เออ ไม่แล้วอันดับแรกอ่ะต้องต้องพูดถึงในส่วนของ
มึง
เฮ้ยบัตรทำมาละกันได้แต่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องพูดถึงในเรื่องของภาพรวมก่อนละกันเพราะว่าเรารู้สึกทุกอย่างมันส่งกันมากตอน
ใช่ใช่ใช่
อืม
แรกเราคิดว่าเฮ้ย เอ็ม วี ดีมากเลยเนาะแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ส่งให้
อืมอืม
เอ็ม วี ดูดีขนาดนี้คือเรื่องของ costume ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าหนึ่งคือ costume อะทำให้สถานที่ที่บางที่อะก็แค่เป็นตึกเป็นแค่บ้านแต่พอเป็นชุดอะไรส่งขึ้นมาหน้าผมทุกอย่างมันใช่หมด
ใช่เป็นดาดฟ้าเป็นมัน
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสีสันบนร่างกายของแต่ละคนอะไรเงี้ยมันทำให้แต่ละคนมีความโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็มี character อะไรเงี้ยเราชอบชอบมาก
อืม
แฟชั่นถูกต้อง everything แล้วแบบมันทำให้ตัวเพลงมันมันไปถึงอะ ชอบจังเลยอะคือเพลงอธิบายไม่ถูกว่ามันคือแนวไหนนะ อาจจะเป็นแบบ
ใช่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 
alternative pop หรือเปล่า มีความผสมผสานหลายอย่าง
อาจจะเออ
เออ alternative อะไรเงี้ย
อืม
มีอะไรผสมกันเยอะๆนะคะ ก็ชอบชอบเลย แล้วก็
ค่ะ
น่าจะเป็นเพลงที่เราเนี่ยน่าจะได้ฟังบ่อยๆนะคะ แล้วก็น่าจะดูอีกหลายๆรอบเลย
โอเคอ่ะ
เอ็ม วี ดีมาก
คุณเกมนะคะ
แต่เออเหมือนที่บอกว่างาน เอ็ม วี ดีมาก แล้วก็เป็น
อืม
<laughs> มันคือแนวใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นโฟร์อีฟ
อืม
อีกแล้ว
อืม
เออมันเซอร์
เขาก็หามาได้เรื่อยๆเนาะ
มันค่ะมันได้มันเซอร์ไพรส์กลายเป็นว่าเหมือนความเป็น โฟร์อีฟ แบบมันไม่ใช่วงที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน แต่มีความ flexible ที่เข้าได้
อืม
ใช
กับทุก
่
ต้อง
ทุกคอนเซปต์ทุกยุคทุกสมัยทุกรูปแบบ
ถูก
แล้วพอ
คอนเซปต์ไม่ซ้ำจำไม่ลืมอ่ะ
เอาเป็นคอนเอาง่ายคือเป็น concept queen อะคือแบบเปลี่ยนคอนเซปต์ได้ตลอดเข้ากับทุกคอนเซปต์เลย
ใช่เออ แล้วเหมือนระบบ
อืม
โฟร์อีฟ มันจะเป็นระบบที่ปล่อยเพลง ปล่อยเพลง ปล่อยเพลง ปล่อยเพลงเสร็จปุ๊บท้ายปีรวม
รวมเป็นอัลบั้ม
อ่
อัลบั้ม
เหรอ โอ้
า
ใช่
น่ารักนะ
ถูก
มันก็เลยทำให้เราอ่ะหนึ่งอัลบั้มอ่ะจะทำให้เราอ่ะเห็นหลายๆแนวของเพลงเรื่อยๆ
เออ
แล้วก็งาน เอ็ม วี ใหม่ๆ แล้วแบบ โฟร์อีฟ เอาเวลาไหนถ่ายละครร้องเพลงประกอบละครทำออกออกละครเวทีออกอีเวนต์
ละครเวที ออกคอนเสิร์ต
ออกคอนเสิร์ตอีก
ไปจอยคอนเสิร์ต
เออมันค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์ในวงนี้หลายๆ ครั้งอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ครั้งนี้ก็ทำได้ดีแล้วแนวเพลงก็ฟังได้สบายๆเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าก็สดใสสดใสแหละอืมแล้วก็อย่างที่จะมีบอกว่าชุดส่ง
ใช่ชอบ
เอ็ม วี เอ็ม วี ประกอบการย้อมสีเอฟเฟกต์ทุกอย่างที่เอามาใช้ทำให้
อืม
องค์ประกอบโดยรวมอ่ะมันออกมาดีมากๆใช่เป็น
อืมหืม
โฟร์อีฟ
yes
ใหม่ๆที่ใหม่ๆอีกแล้วอืม
อ่า
เลิศเลิศเลิศ
ถูกต้อง แล้วพี่ซีล่ะคะ เมื่อกี้มีการเกริ่นฉันเหมือนพิธีกรอะไร <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้
การเกิดว่าไม่เคยเห็นมาก่อน
ก่อนก่อนที่แบบว่าไม่เขาบอกว่าเป็น เอ็ม วี ที่ดีที่สุดของ
อ่า
ไม่ของ
T-pop ตอนนี้ใช่ไหม
ตรงๆเลยนะ
ได้เลยค่ะห้ามอ้อมค้อม
คือ คือดีกว่า เอ็ม วี Trinity
โอ
อู้อัน้ไหน
แต่ทรินิไม่แต่
ที่นี่ที่อันนี้
Trinity ทุกอันอะคือ
แต่
อ๋อ
ดีมากๆแล้วอะ
Trinity Phonologue อะดีมากๆเพราะว่า
อ๋อ โอ
อ่า
ใช่
เค
อืม
โอ้ฝึกคาวาอยู่แล้ว
แต่อันเนี้ยคือแบบใหม่ไม่มันมีความแบบไม่ไทยอะเอา
ใช่
เออ
อ๋อ
งี้ดีกว่า
เออเออ
เข้าใจ
ถูกถูก
เออเออ
เข้าใจ
เออแต่ฉัน
เอาง่ายคือยก
ก็คือความแปลก
คิดว่าน่า
ระดับ
ใหม่
น่าจะเป็นคนไทยทำนะ
อืมอืม
อืม
เออเมื่อกี้เราก็ไม่ดู end credit เนาะ
แล้วก็เขาน่าจะลงทุนเยอะมาก
ถูก
อืม
น่าจะหลักสิบ
แต่ หรอแต่ฉันว่าไม่แต่ฉันว่าด้วยงาน
ใช่ฉันว่าถึง
โฟร์อีฟ อะเขาเป็น feel นี้อยู่แล้วแต่ว่าน่าจะทุ่มทุนชุดอ่า location
อืม ใช่ ใช่
อืม
แต่เสร็จปุ๊บจ้างคนตัดฉันฉันเคยเห็นงานคนตัดคนเนี้ยที่เขาตัดของพิกซี่มูเตลูฉากอีฉากแรป
ใช่ เออเอออ่ะอ่ะถูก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 
อันเนี้ยคือ signature
อืม
มันมีความอะไรนะ
ของเขามาก
เอาง่ายนะฉันรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นงานที่ทุกทุกขั้นตอนอะเข้าใจถึงกันและกัน
ใช่ใช่
art direction ตรงกันหมดในเรื่องของเพลงอะเข้าใจใช่มุมมองเดียวกันมีแบบว่ามีสิ่งที่เห็นเหมือนกันอะ
อืม มุมมองเดียวกัน
vision เหมือนกัน
เออ
เรื่องของชุดเสื้อผ้าหน้าผมสถานที่ต่างๆรวมไปถึงการตัดต่อ เอ็ม วี อะคือทุกคนเห็นภาพเดียวกันหมดมันเลยออกมากลมกล่อมมากๆไม่ขัด
แต่ว่าเออแต่ฉันว่าทุนอ่ะน่าจะปกติฉันว่าน่าจะทุนปกติเหรอ
แต่ใช้ให้มันถูกจุดแล้ว
ใช่
เออ
มันเลยแบบออกมาดี
ฉันว่า
เหรอ
มีใช่แปดหลักฉันว่ามี
โบ้ม แต่แต่ว่าเอาจริงเอาจริงๆเออพวกกราฟิกหรือว่าการตัดต่ออะไร ซี จี ไอ เมื่อกี้เป็นสิ่งที่ทำยากเพราะว่าหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่ใช่
คือเ
ฉันทึ่ง
ใช่
ป็นสถานที่จริงแต่สามารถเอาแบบ
อ่ะ
ซี จีไอเพิ่มเข้ามาได้ใช่ซึ่งถือว่าเก่ง
เออเอา element มาเพิ่มอืม
คือภาพในหัวต้องชัดเจนมากอ่ะ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่การที่เขา ซี จี ไอ เพิ่ม ทรี ดี เข้ามาแต่มันคือการเอาเข้าไปในฉาก
อืม
อ่า
อืม
แสง
เออเออ
อืม
อะไรต่างๆเข้าไปในฉาก
เออมันคืองานแบบนั้นอืม
ใช่มันเลยกลายเป็นว่าเออทุกอย่างมันออกมาดูดีมากอันที่เป็นพวกแบบ
อืม
เอ็ม วี ที่มันมีความแบบเป็นอะไรอะ คล้ายๆกับคล้ายๆการ์ตูน
กราฟิก
อืมอืม
motion graphic
เออใช่ ซึ่งอันนั้นอันนั้นก็ทำได้ยากเหมือนกัน
อืม
เหมือน
ซึ่งมันรวมเข้าไปในตัวของคนนะ
อืม
เหมือนแกพูดว่าทำให้นึกถึง เอ็ม วี อะไรนะแต่ฉันนึกถึงอันนี้ Spicy aespa
อ่ะมีความ spicy
ที่มีความแบบอี
มีความ
สดใสสดใส
ถ้าถ้าคิดถึง
สีแบบวีวีดอะ
เอ็มวีไทยๆก็ feel feel แบบว่าอู้ของน้องบาสอะไรอย่างงี้ feel
เออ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 
เออมันเป็น
นั้น
feel แบบ feeling แบบว่าอู
น่าน่ารักสดใส
ใช่อ่ะแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ของฉันรู้สึกว่ามันเป็นความ beyond มาจาก เอ็ม วี ของอ่า Life Boy costume จะมี
อ่าถูก
อ่า
ความคล้ายๆ Life Boy แต่ว่าอันนี้คือ more จาก Life Boy
อ่า
ใช่คือ
ขึ้นมาอีก
more มาก
แล้วมีความแบบแต่งนงแต่งหน้าแบบ ชัดขึ้น แล้วก็แบบ
อืม
location ก็สวย แล้วคือมัน มันจะมี scene scene ที่อ่ะพี่ไมค์อยู่ในบ้านที่เป็น
ในเป็น
เออบ้าน
ญี่ปุ่น
เออ
บ้านสี
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะแล้วเหมือนนางเอก
เขียว
ถูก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 แล้วชุดเออ
มากเหมือนนางเอกเรื่องคู่กรรม
ถูก
เอาเอาจริงๆนะคือ
คู่กรรมแนวใหม่
เออ
เราชอบตรงที่ว่าขนาดบ้านตรงนั้นอะ scene มันมืดแล้วแบบทุกอย่างมันเห็นแค่คนอะ
อืม
ครึมเนาะ
ถูก
แต่เขาทำให้ทุกอย่างมันดูกลมกลืนจังหวะจังห่วะตัดเข้ามันสวยอะอาจจะเพราะด้วยชุดด้วยอะไรด้วยมันเลยแบบรู้รู้สึกว่ามันมันไปด้วยกันหมดอะ
ใช อืม
แต่ฉันว่าโฟร์
อืม
อีฟ เป็น case study ตัวอย่างที่ดีของของเทคของของ
ที่
T-pop ที่นำเสนอเทคนิคของการ ทางด้านสื่อหลาย ๆอย่างเหมือนถ้า
อืมอืมอืม
อืม
พูดถึง Life Boy อันนั้นก็จะนำเสนอเทคนิคของการเขาเรียกว่าอะไรนะ
อื ม
การถ่ายแบบ long
ลองเทค
อื
take
ม
ซึ่งอันเนี้ยซึ่งอย่างอันตัว โฆษณาไอศครีมที่ทะเลอ่ะก็จะมีความเอากราฟิกลงมา
อืม
โฮลา
ลงลงแต่
yes yes
โฮลา
อันเนี้ยมันก็จะมีความเรื่องเอ่อ
อืม
ใช่
costume เรื่องการย้อม
อืม
ใช
สีอะไรต่างๆ
่
ซึ่งมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้ได้เห็นเออ
เอาง่ายคือเป็นเป็นเวลาเราคิดอะไรขึ้นมาเป็น reference หรือเป็น mood board
ใช่ใช่
เออ
ขึ้นมาได้เลย
ใช่เอ็ม วีโฟร์ อี ในทุกๆ เอ็ม วี สามารถนำมาประยุกต์เพื่อนำไปใส่ใน
อืม
mood board ได้ เพราะว่ามันนำเสนอเทคนิคของด้านการทำสื่อ
ถูก
อืม
ในหลายๆรูปแบบ
หลายๆอย่างนั่น
ใช่
อืม
แหละซึ่งนั่นแหละ โฟร์ อีฟ เหมือนที่เราพูดตลอดว่าหนึ่งเป็นหนึ่งใน T-pop ไทยที่แบบว่ามัน beyond ไปเรื่อยๆอ่ะเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไปเรื่อย
เออ
ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่ เอาง่ายคือขึ้นหิ้งละกันของ
ๆใช่
อันเนี้ยคือ tier บนสุดละของ
T-pop เลย ใช่ tier
ใช่
T-pop
บนจริงๆต้องยอมรับเลย
ที่เราที่เราถามว่า comeback บ่อยขนาดนี้แต่คอนเซปต์ยังไม่ซ้ำกันเลย
ใช่คือทำได้
อืม จะแม่คอนเซปต์เนาะ
ใช่
จะไม่คอนเซปต์ใช
จำแม่คอนเซปต์
แล้วก็
่
ของจริง
เพลงแล้วก็ แล้วก็เพลงก็ตามตามเทรนด์ตลอดนะเพลง
ใช่
ใช่
โฟร์อีฟอะ
ใช่
อุ้ยแล้วเพลงเมื่อกี้มันดูไม่เก่าเลยนะมัน
แล้ว อืมใช่เดี๋ยวมัน
ไม่เก่า
เออ
ดูแบบ
เลย
จะดังฉันว่าเดี๋ยวมันจะดัง
เออ
มันดัง
เออ
ดังมากดังมากแน่ๆดังมากแน่
ฉันว่าฉันว่าเพลงดีฉันเออเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าแนวไหนเนาะแต่
เพลงสนุก
ๆ
เหมือนการ
Situationship
เออ
element การ arrange ต่างๆ
อาจจะเป็นเรียก
ผสมกันไป
ดี
ฉันว่า
เยอะ
มาก
มันเป็นแนว มันเป็นแนวแนว
Electronic House Dance Music
เออ
อืม
ถูก
เออ
จบ ซึ่งถ้าผิดก็
ตาย
<laughs>
ไม่ว่ากัน
ละอีดอก
เพราะ
ถูก
ถูก
ว่าฉัน
เครียด
ต้อง
ก็ไม่ได้เป็น ก็พูดไปเรื่อย ฟังอะไรก็พูดไปเรื่อยเห็นดนตรีไหนก็
ถูก
เออ
ผสมเข้ามานะคะ
ถูกต้อง ถ้าฟังที่นี่ก็อาจจะเป็น
อืม
Electronic Room Music ฟังที่บ้านก็จะเป็น
เออเออ room
Electronic House Music
House ถ้าฟังที่ตึกหรืออะไรก็
ก็เป็น Electronic Office ว่าไป Office Building ไปถูกต้อง
Electronic Build Office Building อะไรก็กันไปนะคะ แต่ก็นั่นแหละ ซึ่งภาพรวมดีจริงๆ เราให้ล้านเลยอะเต็มสิบให้
อืม
ไม่คิดว่าจะเจอ
ล้านให้ให้ไปเลย
อะไรแบบเนี้ย
โอ้
ของ T-pop เร็วขนาดนี้
ใช่
อืม
มันมาไวมากกับความแบบ
เขาคือผู้นำเทรน
ว้าว
ใช่
เออ
ไม่มันอาจจะไม่ได้ว้าวถ้าเทียบกับของเกาหลีแต่
ว้าว กับเกาหลีกับ
เออ
ของไทยอ่ะ
ที่อื่น ว้าวจริงว้าวมาก
มันว้าวนะ
อืม
แต่ว่าพอมองกับเกาหลีก็ว้าวนะหมายถึงว่า
อืม
มันก็คือมาตรฐานที่ดีแล้ว
ใช
ก็ถ้าเป็นก็ถ้าเป็น
อะเอ่อ
เอ็ม วี เกาหลีก็เป็น เอ็ม วี ที่ว้าวอ่ะ
ว้าวเลย
ใช่
สะใจอ่ะ
ทุก
มือมันสะใจ
อืม
อืมปุ๊บ
การขยับการเข้ามาร้องท่อนแต่ละท่อนแล้ว inner ทุกคนอ่ะมัน
อืม อื ม
ใช่
ถูก
ส่ง
เก่งมาก
ต้อง
อีกอย่างหนึ่งคือเจ็ดคนอ่ะใส่
ทุกคนสวยเป๊ะ
อืม
เต็มกับทุกงาน
ถูก
อื
เออ
ม
ก็นั่นแหละนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังหรือว่าฟังแล้วเนาะ
จริง
ใช่
มอมอยกันได้เรื่องของเพลงใหม่ของ โฟร์ อีฟ นะคะกับ Situationship บอกเลยว่าเรา
ถูกต้อง ว่ามี
ใช่
ชอบมากเออ
storyline อะไรบ้าง
ใช่ยังไง
อาจจะได้มากขึ้น
อืม
เออ
ถูกต้องค่ะ
ใครเป็นผู้กำกับ ใครเป็นคนตัดต่อใครเป็นอะไรแบบทีมงานเบื้องหลัง
เอองานอะไรแบบเนี้ยใช่
เออหรือว่า
ยังไงบ้าง
มาเมาส์กันได้
มีแบบเรื่องเรื่องราวเบื้องหลังการทำเพลงการทำเอ็มวี
เออการถ่ายทำ
แล้วก็เมาท์มอยกันมาที่คอมเมนต์ได้เลย
ใช่ค่ะก็นั่นแหละ
ใช่ค่ะยังไง
ก็คือว่ามี Situationship กับเราแล้วก็มาเป็น
เออ
Friendship กับเราได้
ก็มาเป็น friendship กับเราได้โดย
ว้าว
เป็น Membership ก็ได้ค่ะ
การกด sub membership ก็ได้
Membership <laughs>
เป็น membership กดได้หรือว่าจะสมัครกดแค่
เออ
subscribe ก็ได้แก่กดหนึ่งครั้งไม่ต้องกดสองครั้งนะคะ
เธอ ถูก
เออ
เออ
ต้องอะค่ะ
ใช่ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ช่อง อีกแล้วนะ
เออ
ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆก็กดกดติดตามไปได้นะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเนาะคอมเมนต์มาเมาส์กันงานศิลปะแบบนี้เราต้องเชิดชูไว้นะคะ
ได้เลย ถูกต้องคนไทยเราก็ต้องสนับสนุนเยาวชนไทยของเราอยู่แล้ว
Appreciate อ้าว
นะคะสำหรับวันนี้พวกเรา
อย่า
อย่า
อย่ามา
มาสอน
มาสอน
สอน Reaction
reaction ขอตัว
reaction
บ๊ายบา
ลาไปก่อนแล้วจะเจอกันว้า
ย Situationship
Chill.